สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับมาพบกับกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาชมสูตรปลาตะเพียน ผ่านมานะครับให้ที่เจ็ดศูนย์เจ็ด เลขก็ออกที่เจ็ดศูนย์หก ลองมาตามชุดนี้ต่อนะครับชุดปลาตะเพียนสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ได้ตัวไหนเอ่ยนะครับบางครั้งเราขึ้นลงสักนิดหน่อยนะครับเราก็อาจจะมีโชคนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ คุณครับแนวทางของตัวเลขกันนะครับคุณครับเราก็ไม่ มีสิ่งใดนะครับที่เราจะเรานอกจากจะเอาความจริงเท่านั้นเองนะครับการที่จะนำทุกอย่างเข้าสู่ระบบคอมนั้นนะครับคุณครับมันมีโทษ มากกันนะครับคุณครับนี่นะครับสูตรคราวที่แล้วนะครับที่ไป ตัวนี้ผิดนะครับคุณครับเราตั้งเก้าห้าอันนี้จริงๆเราตั้งเก้าห้านะครับมันต้องแบบนี้ของเขานะครับไม่ใช่ห้าเก้าเลขมันก็ได้เก้ามันได้เจ็ดจริงนะครับคุณครับก็ขายข้อข้องใจสำหรับคุณคุณนะครับการคิดบางครั้งมันก็ผิดพลาดได้นะครับคุณครับเลขนะครับมันก็ได้เจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับมันก็แบบนี้นะครับอย่างงวดนี้นะครับมันเห็นไหมครับแปด หนึ่งกับหนึ่ง สามอย่างเงี้ยนะครับคุณครับสำหรับในคลิปนี้เราจะนำสูตรปลาตะเพียนมาให้คุณได้ชมนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับก่อนที่จะไปชมปลาตะเพียนอยากจะเสนอ ชุดตัวนี้สักหน่อยนะครับคุณครับบางท่านก็ยังข้องใจนะครับให้ความรู้กับคุณคุณที่อยากจะทราบนะครับสำหรับคุณคุณที่ไม่อยากจะได้ความรู้อะไรท่านท่านบอกว่าท่านอยาก โมโหอาจารย์ให้ผ่านอะไรเงี้ย <laughs> ผ่านผ่านนะครับคุณครับก็ขออนุญาตนะครับเนี่ยเราได้เก้าใช่ไหมครับเก้า หนึ่ง หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเราก็เอาเก้า หนึ่ง หนึ่งมาตั้งนะครับแล้วเลขงวดที่แล้วออกอะไรครับแปดนะครับเก้า ห้าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับลองลองบวกดูนะครับเราได้ที่เจ็ด ศูนย์ หกเนี่ยคุณครับเนี่ยเลขเรานะครับมันอย่างเงี้ยมันออกตัวกลับเขานะครับเก้า หนึ่ง หนึ่งอ่านี่นะครับมันเป็นเคสอีกแบบหนึ่งนะครับคุณครับเลขมันก็ออกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์หกตรงๆเลยนะครับคุณครับนี่คือความจริงนะครับอาจารย์เนี่ยนะครับพยายามที่จะถอดชีวิตจิตใจนะครับการทำเลขต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับท่านไว้ใจได้เลยนะครับไว้ใจกับผมเลยนะครับ ลงไปหลายวันนะครับสูตรตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับศูนย์กับหนึ่งมันได้ศูนย์ เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยคู่ออกของเขาเลยนะครับเราก็จับไปแบบนี้ไม่มีหนึ่ง หกนะครับไม่มีหนึ่ง หกเนี่ยหนึ่ง สองและอีกชุดหนึ่งก็หนึ่ง ห้าข้ามไปนะครับแม่นะครับมันก็นี่แหละครับไม่มีใครเห็นนะครับสูตรแต่มันมาจริงนะครับ ท่านดราม่าอาจารย์บอกว่าให้เลขมั่วโยงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรต่างๆมันก็สุดจะอึดอัดนะครับคุณครับอ่านี่นะครับทีนี้ก็จะมาโยงแบบที่ท่านว่าอาจารย์นั่นแหละครับให้คุณได้ดูนะครับไม่ทราบว่าท่านเปิดเข้ามาดูอีกหรือเปล่านะครับสำหรับคุณที่ต่อว่าคุณคุณครับ นี่คือของจริงนะครับเว้นแต่มันจะออกมันจะเดินหรือไม่เดินแค่นั้นเองนะครับสูตรตัวนี้มันเป็นสูตรปลาตะเพียนนะครับที่งวดที่แล้วเราไปสะดุดตรงนี้นะครับเพราะเลขเข้ามากองอยู่ตรงนี้นะครับมันเลยทำให้เรา <laughs> เสียเสียเสียยังไงครับมันพลาดไปนิดเดียวนะครับเริ่มกันเลยนะครับตัวแรกนะครับก็สูตรบางครั้งอาจจะท่านใช้สูตรเป็นแล้วท่านจะรู้เลยนะครับว่ายังไงนะครับเนี่ยเรานับนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาจนถึงเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นลงสไลด์แบบนี้นะครับคุณครับเดี๋ยวเราวงตัวล่างก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับวันนี้ถ้าเขายังเดินสูตรนี้นะครับเพราะเราอ่ามันแต้มเดียวเองนะครับคุณครับอ่าเราเก้าใช่ไหมงวดแรกมันออกเก้าตัวนี้อ่านะครับแล้วมันจะสไลด์ลงมานะครับงวดถัดมามันออกที่สี่อ่าตัวนี้นะครับ อ่าคุณครับแล้วก็งวดถัดไปมันออกสองตัวนี้นี่เราเอาตัวล่างก่อนนะครับ แล้วก็งวดถัดมามันก็ออกแปดตัวนี้อ่านะครับงวดถัดไปมันก็ออกเจ็ดตัวนี้งวดนี้หนึ่งคุณครับมันจะมาหรือไม่นั้นนะครับคุณครับอาจารย์นะครับคุณไม่ต้องห่วงนะครับมั่นใจได้เลยเพราะอาจารย์ไม่ไม่มีแล้วนะครับที่จะมดเท็จแม้แต่นิดเดียว ทุกคลิปทุก ชุดนะครับที่ลงไปเนี่ยตรวจสอบได้เลยนะครับเอามายังไงมาบวกยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเราเขียนเลยนะครับตัวแรกนี่ออกอะไรนะครับ เอาเอาเลขย้อนงวดก่อนนะครับเลขย้อนงวดก่อนนะครับเอาเราตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้มันได้อะไรครับอ่าสาม กับแปดเนี่ยนะครับคุณครับมันออกเลยนะครับนี่ออกเก้าแปดนะครับเลขเก้าแปดมันออกที่อะไรครับอ่าแปดเก้าแปดอ่าเลยนะครับเอาเอาย้อนงวดก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เราได้เก้ากับสี่คุณครับเนี่ยมันชนกันที่สี่นะครับอ่าเขาออกไปที่หนึ่ง สี่ห้าห้านะครับแล้วมาตัวนี้อะไรครับสองกับเจ็ดเนี่ยแล้วก็จับสอง เจ็ด สอง สองเรายังถูกสอง สองนะครับถึงเราไม่ได้ตัวบนมันออกห้า ห้า สอง ห้านะครับแต่เราก็ยังถูกสอง สองตัวนี้นะครับเนี่ยสอง สอง อ่านี่นะครับห้านะครับ อ่าสำหรับคุณคุณที่คอมเมนต์ <laughs> อ่าก็ขออนุญาตนะครับก็แบบบางช่องนะครับบอกว่าขออนุญาตเอาออกนะครับไม่ให้คุณได้เข้ามาอ่านะครับเพราะคุณถ้าไม่ชอบนี่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับมันเสียสมาธิยังไงครับคุณครับอ่าดูนะครับตัวนี้อะไรเก้า กับสี่เนี่ยคุณครับเราถูกอีกแล้วนะครับเนี่ยอ่าเห็นไหมครับเนี่ยมันออกที่อะไรครับอ่าตัวนี้ออกที่อ่าแดเก้าห้านะครับถึงเราจะไม่ได้อยู่ในหน่วยสิบมันก็ได้สองตัวนะครับ มันออกแปดเก้าห้า อ่าอย่างนี้เลยนะครับคุณครับแล้วก็มาดูงวดที่ผ่านไปนะครับเราได้เจ็ด อ่ากับสองเนี่ยคุณครับเนี่ยมันมันไปชนเจ็ดนะครับมันชนเจ็ดเลยก็ไปไม่เป็นเราเลขเลยเลยไปได้ตัวนี้นะครับคิดว่าเขาจะเบิ้ลยังไงครับคิดว่าจะเบิ้ลเจ็ดศูนย์เจ็ดแต่แล้วก็ออกเจ็ดศูนย์หกอ่านะครับงวดนี้นะครับตัวนี้ก็คือ แปดกับสามเนี่ยคุณครับใช่ไหมครับเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับที่กระผมได้ทำออกไปนะครับคุณครับมันล้วนแต่มีที่มานะครับการที่จะ สูตรนั้นนะครับคุณครับเอาความเท็จมา เสนอนี่คุณครับมันร้ายแรงนะครับโปรดได้ นะครับให้ความเป็นธรรมกับผู้ทำจัดทำด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าลืมอะไรก็ลืมได้นะครับแต่อย่าลืมไปนะครับไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศเรานะครับคุณครับในวันที่แปดนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้นะครับคุณครับ เออนะครับก็ มาดูนะครับสำหรับเราจะวงตัวไหนในลำดับต่อไปนะครับ ถ้าสูตรของเรายังอยู่นะครับคุณครับก็หนึ่งแปดหนึ่งสามใช่ไหมครับตัวนี้ที่เราลงไว้นะครับเราจับไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอาตัวแดงเลยนะครับหนึ่งแปดกับหนึ่งสามอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูทางวิ่งของตัวเลขใน ปริมาณนี้เลยนะครับเนี่ยทีนี้นะครับมันมันมากองอยู่ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยทั้งแปดทั้งเก้าใช่ไหมครับเนี่ยก็ออกตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับเลขจะวิ่งขึ้นแบบไหนนะครับมาเนี่ยนะครับมันเป็นรูปปลาที่เรานะครับให้ท่านได้ดูนะครับว่ามัน สนุกสนุกกันหน่อยนะครับถึงไม่ชอบก็นะครับคุณครับก็ ปล่อยวางนะครับก็เลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับ บางท่านที่คอมเมนต์มาแบบ อาจารย์ก็แสนที่จะระทมนะครับดูนะครับเนี่ย อ่าเราดูตัวนี้นะครับเนี่ยมันเป็นรูปปลาจริงไหมครับเนี่ยนะครับลองดูนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วแล้วตัวงวดถัดมานะครับไอตัวนี้เขาออกหนึ่งสี่ห้าเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสี่ห้าและทีนี้นะครับตัวบนก็ไหลลงมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยไหลลงมานะครับแบบนี้เลยนะครับนี่คือสูตรนะครับสูตรหวยนะครับคุณครับเนี่ยมันออกสองตัวนะครับตัวนี้ออกออกที่นี่ครับเนี่ยสองห้าสองนะครับเพราะเลขย้อนงวดของเราตรงนี้พอดีนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับอ่าเราวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่าที่ท่านคอมเมนต์มานะครับเมื่อสักครู่นะครับก็บอกว่าโยงโยงให้ถูกโยงให้ <laughs> คุณครับ <laughs> มันก็มันก็น่าประหลาดนะครับคุณครับให้ทำให้คุณดูนะครับคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปได้เลยทันทีนะครับคุณครับ <laughs> นะครับ บางครั้งนะครับคุณครับมันก็ต้องมีการน้อยใจนะครับพยายามจะเอาสูตรดีๆบางท่านเนี่ยจับถูกนะครับงวดที่แล้วมีท่านถูกด้วยนะครับถึงไม่ถูกตรงท่านถูกโต๊ดนะครับเจ็ดหกศูนย์นี่นะครับท่านจับอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะสูตรนั้นเราได้หกกับศูนย์ใช่ไหมครับ เออมันมาทั้งสองตัว เนี่ยนะครับมันเป็นรูปปลาตะเพียนจริงไหมครับเนี่ยแล้วตัวล่างของเราเลขย้อนงวดนะครับงวดนี้ระหว่างนะครับสามกับแปดเออนะครับคุณครับอาจารย์ให้ไปแล้วนะครับหนึ่งกับห้า ห้ากับแปดมันมาเกิดเขาไม่เกาะคู่กันนะครับเราก็ลองมาใช้สูตรนี้ดูนะครับอ่าแล้วก็จะมาไหลลงมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมันก็เป็นรูปปลาตะเพียนใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ เออนะครับอาจารย์จำเป็นต้องยกวงนะครับจำเป็นต้องโยงไปนะครับเพราะเลขเขาออกแบบนี้จริงๆและตัวบนนี้เขาก็สไลด์ลงมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับเนี่ยดูนะครับศูนย์นะครับเนี่ยศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยศูนย์อ่าเรามามาช็อกตรงนี้เองนะครับเนี่ยเพราะเราคิดว่าเลขมันจะต้องออกเบิ้ลหกตัวนี้มันมันมาอยู่เสียบกลางอย่างนี้เราก็คิดว่าไม่ใช่แล้วนะครับก็คงจะเป็นอ่าเลข <laughs> ตัวนี้นะครับคุณครับก็เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ไปเจ็ดศูนย์หนึ่งไปนู่นนะครับคุณครับเพราะบางสูตรนะครับมันทำหน้าที่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีใครมองเห็นหรอกนะครับคุณครับ สำหรับงวดนี้นะครับเขาจะวิ่งขึ้นไปสองตัวนี้หรือจะอยู่ที่สามตัวนี้ถ้าอยู่สามตัวนี้เรามีอีกชุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับดักไว้อยู่แล้วนะครับเพราะสามกับแปดนะครับอย่างเงี้ยนะครับมันออกเลขย้อนงวดของเรานะครับถ้ามาตัวนี้อ่าชั่วโมงนี้เราได้อะไรครับเนี่ยสองหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยสองหนึ่งและแปดมันอยู่ตัวนี้อ่านะครับแล้วสามมันอยู่ตัวนี้และแปดกับสามแค่นั้นเองนะครับที่เราจะต้องถ้าเขาออกเรียงกันก็ตัวนี้เลยนะครับอ่าสองสามหนึ่งแปดสามหนึ่งนะครับแต่ชั่วโมงนี้ถ้าเรายังใช้ปลาตะเพียนอยู่นะครับมันก็ต้องไปตัวตัวนี้ใช่ไหมครับเป็นแปดอย่างเงี้ยนะครับ หรือมันจะเป็นยังไงท่านดูคลิปดูในสูตรแล้วนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับคุณครับนี่เราทำสูตรให้คุณได้ชมนะครับหลังจากที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะถึงแม้เมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ถูกเลยนะครับไม่ถูกแม้แต่ทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจารย์ก็ขอยอมรับเลยนะครับทั้งทั้งที่เลขบางชุดเนี่ยนะครับ อาจารย์ปูพรมไว้อย่างงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ลงไปแปดหนึ่งห้าเนี่ยคุณจะชอบหรือไม่มันก็แล้วแต่นะครับบางทีสองมันไม่มามันมาตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะเลขเนี่ยบางสูตรนะครับอาจารย์ถึงไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่นะครับต่อไปก็คงจะ สูตรก็คงจะไม่ต้องเปิดเผยเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าบางทีเลขเรามันหลุดแต้มเดียวสองแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางท่านเข้าใจนะครับบางท่านไม่เข้าใจเลยนะครับ ก็ดราม่าอาจารย์ได้อย่างเดียวนะครับอาจารย์ไม่ไม่มีนะครับอาจารย์ไม่มีการที่ว่าจะโกรธนะครับไอการพูดเนี่ยก็คือพูดให้คุณบางคนเขาเข้ามาเขาคอมเมนต์เขาเห็นคอมเมนต์ของคุณเนี่ยนะครับเขาก็โอ้โหนะครับมันบางคนเขาก็เดือดร้อนแทนคุณครับเรารักกันเถิดนะครับเรารักกันเถิดนะครับคุณครับ นะครับรักกันนะครับคุณครับ มีสิ่งไหนที่จะ อุดหนุนเจือจุนกันได้เนี่ยคุณครับอาจารย์นี่โอ้โหนะครับอยากเห็นแล้วก็ตื้นตันใจนะครับกับที่ก็พูดไปสักหน่อยนะครับคุณครับแล้วก็ขอเทิดทูนนะครับทหารกล้าของเรานะครับที่ไปปกป้องผืนแผ่นดินของเรานะครับท่านยอมสละแม้กระทั่งชีวิตนะครับเพื่อให้เราได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ได้นั่งคิดหวยต่อไปอย่างนี้นะครับถ้าถ้าไม่มีทหารนะคุณครับเราไม่มีโอกาสนะครับที่จะมานั่ง อย่างนี้ให้คุณนะครับได้ชมได้อะไรกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอนะครับกราบขอบพระคุณท่านอย่างเหลือเกินนะครับทหารกล้าของเรานะครับ ก็ขอให้คุณคุณในแคล้วคลาดทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับมันอ่านะครับมันตื้นตันใจนะครับอาจารย์ทำคลิปไปอาจารย์ก็ <laughs> บางทีนะครับโอ้ไม่รู้จะบ่นยังไงบางทีท่านก็อาจจะบอกรำคาญอ่านะครับคุณครับอ่านะครับก็ ลองลองฟังดูหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะเราทำได้ของเราอย่างนี้นะครับแล้วก็ชี้แจงไปอย่างนี้นะครับก็มันเป็นเรื่องก็คือเรื่องสูตรนะครับเรื่องสูตรนะครับเรื่องสูตรครับวันนี้ก็ขอลำพึงลำพันหน่อยนะครับเพราะมันสะอึกมากอย่างงวดที่แล้วอาจารย์ไม่ถูกอาจารย์ไม่เคยพลาดนะครับตามหลักนะครับมันไม่เคยพลาดเพราะมันขาดสมาธิกับแม่นะครับมันขาดสมาธินะครับกับ สำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณครับ